สำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับจะมาสอนวิธีการถอนเงินนะครับจากแอปพลิเคชันหาเงินฟรีเล่นเกมนะครับมาใหม่ล่าสุดที่ทำการรีวิวไปเมื่อวานนะครับเป็นแอปพลิเคชันหนึ่งนะที่ผมคิดว่าเป็นแอปที่ดีนะในส่วนเกมนี้เพราะมันต้องใช้ในส่วนความจำในการเล่นนะครับแล้วก็ตอนนี้ผมก็มียอดเงินน่าจะเพียงพอแล้วในการถอนเงินนะเพราะว่าแอปอื่นๆนั้นส่วนใหญ่ก็เคยก็คือจะถอนเงินขั้นต่ำอยู่ที่สิบบาทแต่ว่าตอนนี้ผมทำเงินมากกว่าสิบบาทแล้วก็เลยกะว่าจะมาลองถอนเงินว่าสามารถถอนได้หรือเปล่านะครับเดี๋ยวเรามาดูในส่วนคลิปวิดีโอนี้กันเลยนะครับวันนี้ก็จะมาสอนวิธีการถอนเงินแบบละเอียดแล้วก็จะมาสอนวิธีการหาเงินด้วยนะครับวันนี้เนาะเดี๋ยวเราไปดูในคลิปนี้กันเลยนะครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับเพื่อนๆทุกคนนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่channel ของ ANC Studio นะครับผมในวิดีโอนี้เรามาอยู่ในส่วนของแอปพลิเคชันที่มีชื่อว่า Power Mind นะครับผมนะเป็นแอปพลิเคชันที่เราต้องอ่าเล่นเกม เกมก็คือเป็นเกมจำรูปภาพนะครับผมนะอย่างเช่นเกมนี้ก็คือเราก็จำรูปภาพนี้นะครับผมนะเราก็อ่าพอเรากดปั๊บเราก็ต้องจำรูปภาพถัดไปต่อนะครับก็คือเป็นรูปภาพขนนกเพนกวินเนาะแล้วก็ต้องจำรูปภาพในส่วนของดอกไม้ต่อนะครับผมนะมันก็จะมีดอกไม้แล้วก็ต้องจำรูปภาพในส่วนของหมีต่อนะครับผมนะโอเคนะครับแล้วก็มีมีสามตัวนะเราก็ต้องกดให้ดีนะครับอ่าอันนี้คือถูกต้องเนาะพอถูกต้องปั๊บแล้วก็เราทำตามถูกต้องหมดเลยเราก็จะได้รับในส่วนของเหรียญอยู่ที่สิบห้าเหรียญนะครับแล้วก็จะมีให้เราได้รับอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญด้วยการรับชมวิดีโอหนึ่งวิดีโอซึ่งผมแนะนำเลยนะครับให้เราทำการรับชมวิดีโอหนึ่งวิดีโอนะเราจะได้จากสิบห้าเป็นหนึ่งร้อยห้าสิบเหรียญนะครับ พอเราดูวิดีโอจนจบไปแล้วเราก็จะได้ในส่วนของดาวด้วยนะครับดาวแล้วก็ได้ในส่วนของเพชรด้วยนะครับอันนี้คือดาวนะดาวตรงนี้คือสำคัญทุกคนนะเพราะว่าดาวตรงนี้เราสามารถที่จะไปสะสมหรืออที่เรียกว่าเป็นคะแนนทุกคนเนาะซึ่งดาวตรงนี้นะครับสามารถที่จะลุ้นรับเงินนะครับสูงสุดอยู่ที่หนึ่งร้อยห้าสิบบาทนะครับแล้วก็รองลงมาคือแปดสิบบาทรองลงมาคือหกสิบบาทแล้วก็ยี่สิบบาทนะครับจนถึงอันดับที่สิบนะครับแล้วก็ห้าบาทนะคนละห้าบาทจนถึงอันดับที่อ่าเท่าไหร่เอ่ยเดี๋ยวเรามาดูกันนะครับห้าบาทจนถึงอันดับที่สี่สิบเก้านะครับนี่ทุกคนเนาะแล้วก็อ่าไม่ใช่สี่สิบเก้าเนาะห้าสิบนะครับอ่าแล้วก็สามบาทนั้นนะครับสามบาทก็คือจนถึงอันดับที่เท่าไหร่สามบาทจนถึงอันดับที่ที่ที่อ่าที่หนึ่งร้อยทุกคนนะนี่ทุกคนนะแล้วก็หนึ่งบาทนะครับหนึ่งบาทจนถึงอันดับที่ที่สองร้อยหรือเปล่าน่าจะเป็นสองร้อยนี่ทุกคนเนาะก็คือว่าเราต้องทำคะแนนนะผมมีอยู่ที่ห้าร้อยสิบเอ็ดคะแนนเนาะห้าร้อยสิบเอ็ดคะแนนแล้วก็ต้องดูตรงนี้ต่อนะมันจะมีคะแนนให้เราดูนะว่าเราอยู่ในอันดับที่เท่าไหร่นะครับ ผมอยู่ที่ห้าร้อยสิบเอ็ดเนาะ อ่านี่ทุกคนนะแถวๆนี้แหละนี่ทุกคนนะ ผมอยู่อันดับที่สองร้อยเจ็ดสิบแปดนะครับถ้าหากว่าจบอันดับนี้ผมจะได้เพชรนะครับอยู่ที่ ห้าพัน เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะแต่ว่านะครับถ้าเรานะขยันเล่นนะครับเราก็จะมีโอกาสได้รับเงินนะครับซึ่งเวลามันจะถูกรีเซ็ตไปอีกเก้าชั่วโมงสิบห้านาทีนะครับผมนะเราก็ต้องขยันเล่นเกมไปนะครับผมนะ เราก็กดเล่นเกมต่อนะเดี๋ยวผมจะเล่นอีกตาหนึ่งให้กับให้กับท่านผู้ชมได้ดูนะอันนี้นกเพนกวินเนาะ แล้วก็ กดเพนกวินไปนะครับแล้วก็จะมีกระต่ายต่อนะหลังจากกระต่ายคือเป็นนกเหยี่ยวนะครับอ่า หลังจากโอ้โหนกเหยี่ยวมีสามตัวด้วยผมไม่ทันสังเกตเมื่อกี้อ่านแล้วก็ดอกไม้นะครับอ่าดอกไม้คือได้เป็นในส่วนของดอกนี้แหละ อ่าโอเคเรียบร้อยทุกคนนะ ก็ทำสำเร็จก็เหมือนเดิมเลยก็คือให้เรากดดูวิดีโอเมื่อกี้จะได้อยู่ที่สิบห้าใช่ไหมครั้งนี้ได้สิบหกแล้วก็กดดูวิดีโอต่อจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเหรียญด้วยกันนะครับ โอเคทุกคนนั่นได้มาอีกสามสิบสี่ดาวแล้วก็สิบสี่เพชรด้วยกันตรงนี้นะครับผมนะ อ่ะต่อมาก็นะครับจะบอกว่า ในส่วนของเกมนี้นะมันขึ้นอยู่กับคนขยันเนาะคือสายเชิญเพื่อนนะไม่ได้เปรียบเลยในส่วนของการสะสมคะแนนเนาะมันขึ้นอยู่กับคนที่ชอบเล่นเกมใครเล่นเกมเยอะแล้วก็ใครผ่านด่านเยอะนะก็จะมีโอกาสที่จะได้อันดับหนึ่งเนาะโอ้โหคุณธีรศักดิ์นะครับได้คะแนนอยู่ที่ สองหมื่นสองร้อยแปดสิบเก้า คะแนนเลยทีเดียวนะคุณเมนูนได้อยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันเก้าร้อยสามสิบเก้า คะแนนนะโอ้โหแต่ละคนนี่ยอดเยี่ยมมากๆเลยทุกคนเนาะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของการถอนเงินตรงนี้นะครับมาที่เหรียญสีเหลืองตรงนี้นะครับ ช่องทางการถอนเงินก็คือเป็น True Money Wallet นะครับผมมีอยู่ที่ สามแสนหกหมื่นหนึ่งพันแปดร้อยแปดสิบสี่ ไอ สี่สิบเอ็ด นะครับแปดร้อยสี่สิบเอ็ด นะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอเก็บเอาไว้บันทึกเป็นความทรงจำนะครับอันนี้ก็เหมือนกันเลยเนาะเราจะถอนที่ สามแสนกว่าหรือเท่ากับอยู่ที่สองร้อยเอ้ยไม่ใช่สองร้อยยี่สิบห้าบาทเนาะเลือกช่องทางเป็น True Money Wallet แล้วก็กดตรงนี้เลยนะครับอ่ะ กดตรงนี้ก่อนแล้วก็ให้เราใส่เบอร์ True Money Wallet ของเราทั้งสองช่องนะครับ จากนั้นให้เรากดบันทึกไปนะครับแล้วก็ให้เรากดถอนตรงนี้เลยนะครับผมนะ อ่านี่ทุกคนนะเขาบอกว่าแน่ใจหรือไม่ที่จะถอน สามแสน กว่าหรือเท่ากับอยู่ที่ ยี่สิบห้า บาทเข้าเบอร์นี้เราก็แน่ใจกดว่าถอนได้เลยนะครับ เขาบอกว่าถอนสำเร็จคุณจะได้รับ ยี่สิบห้าบาทจุดแปดสิบสี่ สตางค์ภายใน ยี่สิบสี่ ชั่วโมงนะครับเราก็กดคำว่ายืนยันนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตแคปหน้าจอต่อนะครับ โอเคนะครับเรียบร้อยทุกคนนะตอนนี้เหรียญของเราก็ถูกรีเซ็ตไปเรียบร้อยแล้วทุกคนนะ อ่าดูเหมือนว่านะครับโอ้โหทุกคนนะเงินเข้ามาภายในหนึ่งวินาทีทุกคนนะนี่ทุกคนนะประมาณ สี่ห้า วินาทีเองนับเงินเข้ามาแล้วทุกคนนะอัลฮัมดุลิลละห์เนาะแอปพลิเคชันนี้นะครับยืนยันเลยทุกคนนะว่าสามารถที่จะหาเงินได้จริงและถอนเงินได้ไวมากเลยนะครับ ส่วนขั้นต่ำในการถอนเงินนั้นผมไม่แน่ใจว่าสิบ บาทหรือเปล่าตรงนี้นะครับผมนะยังไงก็ตามเดี๋ยวเราจะลองเล่นเกมไปต่อนะครับ แล้วก็นับเราเล่นเกมจบตานี้แล้วก็เราจะลองกดถอนเงินมันน่าจะขึ้นแหละว่าต้องถอนเงินไปนั้นต้องใช้ กี่คะแนนนั่นเองนะครับผมนะ โอเคนะครับ อันนี้ก็ตามนี้เลยนะ เรียบร้อยนะครับผมนะ ชนะไปนะรับไป ยี่สิบสี่ คะแนน อันนี้กดดูวิดีโอจะได้ สองร้อยสี่สิบ คะแนนเลยทีเดียวก็กดดูวิดีโอได้เลยนะครับ โอเคทุกคนนะ ตอนนี้ก็นั่นเดี๋ยวเรานะครับไปที่ในส่วนของคะแนนเมื่อกี้นะแล้วก็กดถอนอาถอนไม่ได้ทุกคนนะแสดงว่า ถ้ามันถอนได้มันจะขึ้นคำว่าปุ่มถอนเนาะอ่าอันนี้ก็คือต้องเฝ้าติดตามต่อนะว่ามันสามารถถอนได้ขั้นต่ำเท่าไหร่นะครับ ส่วนตรงนี้ก็คือเป็นเพชรนะครับ เพชรก็คือเราต้องสะสมนะแล้วก็มาน่าจะเป็นการแลกแหละเนาะเป็นการแลกในส่วนของหลอดไฟแล้วก็ไม้กวาดพวกนี้ก็หัวใจเนาะซึ่งมันมีประโยชน์อะไรผมก็ยังไม่ชัวร์ตรงนี้นะครับผมนะ ส่วนฟรีก็คือเป็นการหาคะแนนเพิ่มจากการที่เราไปดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเป็นงานดาวน์โหลดแอปพลิเคชันเนาะแต่ว่างานนี้ผมไม่ค่อยทำนะผมจะทำแค่งานเล่นเกมอย่างเดียวนะครับผมนะแล้วก็งานของการทำ Affiliate นะครับผมนะ โอเคนะครับแล้วก็ต่อมาคืองาน Affiliate หรือการเชิญเพื่อนนะครับตรงนี้เราสามารถกดคำว่าเชิญทันทีตรงนี้นะครับผมนะแล้วก็จากนั้นก็เราก็กดส่งไปที่ต่างๆนะครับ เมื่อมีคนสมัครมาแล้วก็กรอกรหัสเชิญของเรานะครับเราจะได้อยู่ที่หนึ่งร้อยคะแนนนะครับแล้วก็จากนั้นก็รับอย่างน้อยหนึ่งคะแนนในเกมนะครับตรงนี้คือเกมตรงไหนเอ่ยเกมตรงนี้ทุกคนนะ แล้วก็นะครับถ้าหากว่าเพื่อนของเรายังเล่นเกมนี้ต่อไปนะเราจะได้รับไม่จำกัดนะอยู่ที่ สามสิบเปอร์เซ็นต์ นั่นเองนะครับผมนะ ก็ต้องขอบคุณทุกคนที่สมัครเข้ามาผ่านลิงก์แล้วก็ใส่รหัสเชิญของผมนะครับของช่องนี้นะถือเป็นการ support ภายในตัวนะครับ ส่วนการฝึกฝนคือเป็นโหมดการฝึกฝนของการเล่นเกมนะครับเราก็ สามารถที่จะฝึกฝนก่อนได้ตรงนี้นะซึ่งซึ่งเราฝึกฝนไปเราก็จะได้คะแนนมาเขาบอกว่าหมายเหตุโหมดการปฏิบัติไม่มีค่าใช้จ่ายชีวิตก็คือไม่ได้ลดชีวิตเลยนะแต่เราจะได้รับรางวัลนะครับถ้าว่าเรา คุณจะไม่ได้รับผลกระทบด้านในส่วนคะแนนของเรานะตรงนี้นะครับผมนะ ในส่วนของโหมดฝึกฝนนะครับถ้าเรา ปลดล็อกในส่วนของระดับสูงสุดที่ ยี่สิบ นะแล้วก็ระดับสูงสุดที่ สี่สิบ อันนี้ผมอยู่ที่ระดับที่ สิบห้า นะครับผมเราก็ต้องเล่นประมาณอีก ห้า ตาเนาะ อาจจะ เข้าถึงเป้าหมายที่เขาต้องการนะครับส่วนติดตามตรงนี้คือไม่สามารถกดได้นะครับผมนะก็ประมาณนี้ทุกคนนะ ออกจากระบบกดตรงนี้เลยนะแล้วก็ออกจากระบบเลยเลยนะครับวิดีโอสอนวิธีการสมัครสมาชิกผมมีแล้วในส่วนใต้คลิปวิดีโอที่ผมแปะไว้เผื่อใครที่สนใจไปดูวิดีโอสมัครสมาชิกกันต่อได้เลยนะครับผมนะโอเควิดีโอนี้นะผมก็ต้องขอลาไปก่อนวันนี้สอนวิธีการถอนเงินแล้วก็เงินเข้ามาทันทีนะครับก็ถือว่าแอปนี้ เป็นแอปเล่นเกมจ่ายเงินดีมากแล้วก็จ่ายเงินไวมากเลยทุกคนนะครับวิดีโอนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนเจอกันใหม่ในคลิปวิดีโอหน้าสวัสดีครับ